นี่เส้นทางถนนสิงคโปร์ครับ แล้วเราก็จะออกไปสู่
ภูมิภาคแม่น้ำโขงซึ่งจะเกี่ยวพันกับผู้คนแผ่นดินและผืนน้ำเป็นดินแดนที่อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ แม่น้ำโขงเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ ที่ไหลผ่านภูมิภาคอุษาคเนย์ ลาวก็เป็นประเทศหนึ่งที่ได้ให้น้ำแก่แม่น้ำโขงมากที่สุดที่มีกินพรมแดนไม่น้อยไปกว่าประเทศจีน แม่น้ำโขงหน้าเมืองนครพนมฝั่งประเทศไทยตรงข้ามกันคือเมืองท่าแขก แขวงคำม่วนของสปป.ลาว แขวงคำม่วนแบ่งเขตการปกครองออกทั้งหมดเป็นเก้าเมือง โดยมีเมืองท่าแขกเป็นเมืองเอก และอีกแปดเมืองได้แก่เมืองมหาชัย เมืองหนองบก เมืองหินบูร ยมราช บัวลพา นากาย เซบั้งไฟ และไซบัวขาว แขวงคำม่วนบริเวณสะพานมิตรภาพแห่งที่สาม ตำบลอาสามารถ อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม กับฝั่งเมืองท่าแขก สปป.ลาว ก็จะเป็นจุดกึ่งกลางในการเดินทางไประหว่างนครหลวงเวียงจันทร์กับลงไปทางใต้ที่เมืองปักเสแขวงจำปาสัก หน้าเมืองท่าแขกก็จะมีถนนเส้นเล็กๆเส้นหนึ่ง โดยปกติแล้วแขวงการทางลาวก็จะตั้งชื่อถนนตามหมายเลข เช่นถนนหลักหนึ่งหลักสองหลักสามแต่ยกเว้นที่เมืองท่าแขกนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็ติดกับประเทศไทยนะครับ มีแม่น้ำโขงกั้นกลางนะครับ เพราะฉะนั้นเมืองท่าแขกจึงเป็นยุทธยุทธศาสตร์สำคัญที่สุดที่ฝรั่งเศสต้องยึดไว้ให้ได้ในยุคอาณานิคม ถนนหน้าเมืองท่าแขกแขวงคำม่วน สปป.ลาว เรียบตลิ่งแม่น้ำโขงนั้นจะมีถนนเส้นสั้นๆเส้นหนึ่งที่ไม่ได้ตั้งชื่อตามตัวเลข หากมาจากชื่อนายพลสิงคโปร์ศรีโคตรจุลมาลี นายพลสิงคโปร์ผู้นี้เป็นใครครับ มีความสำคัญขนาดไหน ผมได้ข้อมูลมาจาก เฮียเปียกแสงทิพย์ หรือ คุณสิทธิพรสิริวรเดชกุลซึ่งเป็นคนนำทางในการเดินทางครั้งนี้ในการข้ามไปฝั่งลาว หลังจากที่ปิดพรมแดนกันต่อเนื่องยาวนานหลังจากโควิดนะครับนายพลสิงคโปร์ ศรีโคตรจุลมาลีเนี่ยอดีตเป็นผู้อำนวยการมัธยมโรงเรียนท่าแขก ชื่อของท่านจะไม่เหมือนชาวลาวทำให้คนทั่วไปหรือนัก ชาวตะวันตกนะครับ เข้าใจว่าเป็นทหารต่างชาติที่มาช่วยรบ แต่ข้อเท็จจริงแล้วจากคำบอกเล่าของนายพลสิงคโปร์เองว่าคุณตาท่านต่อสู้การล่าอาณานิคมของฝรั่งเศส จนต้องหลีกหนีหนีภัยไปอยู่เกาะสิงคโปร์หรือเกาะเทมาเซกนั้นครั้นศึกสงบลงก็ได้กลับมาท่าแขกพบกับหลานซึ่งได้เกิดได้ไม่นาน จึงตั้งชื่อให้ท่านว่าสิงคโปร์เพื่อเป็นอนุสรณ์ชีวิตของการต่อสู้ของนักล่าอาณานิคมครับนายพลสิงคโปร์เนี่ยเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญมากในการอภิวัต ลาวนะครับ ในการเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วก็เป็นตัวตั้งตัวตีนะครับ ในฐานที่มั่นที่เมืองท่าแขกนะครับ เป็นแกนนำสำคัญร่วมกับเจ้าสุภานุวงศ์หรือเจ้าชายแดง ซึ่งนายพลสิงคโปร์นั้นยังเป็นกรรมการศูนย์กลางแนวลาวรักชาติที่ได้รับการเลือกตั้งจากการประชุมเมื่อคศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ หรือพศ สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับนายพลสิงคโปร์นั้นมีอายุอ่อนกว่าเจ้าสุพรรณวงศ์สามปีเศษในการพบกันครั้งแรกที่ท่าแขกนายพลสิงคโปร์จึงเป็นน้องฮักตามธรรมเนียมที่ถือว่าเป็นน้องชายแท้ๆที่มีความใกล้ชิดกันนะครับนายพลสิงคโปร์ก็นับถือเจ้าสุพรรณวงศ์ ที่จะเป็นผู้กู้นำบ้านเมืองให้สำเร็จว่าเป็นอ้ายฮักเช่นกันนะครับทั้งสองร่วมสู้กันอย่างโชคโชนกับอาณานิคมต่างๆนะครับจนได้รับชัยชนะแต่ในฐานะครูและอดีตผู้อำนวยการที่ชื่นชอบมวยการชกมวยนั้นนายพลสิงคโปร์ก็มีกลุ่มกำลังที่เป็นพวกจัดตั้งอยู่พอสมควรนะครับในการต่อสู้แล้วก็เจรจาต่างๆนะครับ ชี้แจงเห็นถึงการภารกิจกู้ชาติของลาวและชักชวนให้ความร่วมมือกลุ่มเคลื่อนไหวของลาวอิสระรวมทั้งการขานรับอาวุธนายพลสิงคโปร์ได้รับแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดแรก ของรัฐบาลสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวชื่อนามของนายพลท่านนี้จึงเป็นเกียรติได้รับยกย่องให้มาตั้งชื่อถนน ริมชาย ตลิ่งแม่น้ำโขงเมืองท่าแขกว่าเป็นถนนสิงคโปร์และก็ที่สำคัญคือถนนเส้นนี้นับตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นต้นมาถนนสิงคโปร์ทางการเมืองท่าแขกได้ปรับปรุงให้เป็นตลาดราตรีบริเวณเลียบแม่น้ำโขงที่เมืองท่าแขกก็จะเห็นโรงแรมนะครับมากมายหลายแห่งเกิดขึ้นร้านรวงร้านอาหารต่างๆเมื่อมองฝั่งไทยก็จะเป็นวัดวาอารามเรียงเรียงกันไปนะครับแล้วก็ทางฝั่งนี้ก็จะมีวัดสลับกับโรงแรมร้านค้านะครับเป็นถนนเส้นสั้นๆที่จะไปสิ้นสุด ก่อนจะไปเลี้ยวเข้ากับถนนเส้นอื่นๆ
ก็ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสปป.ลาวครับ นั่งรถเดินชมวิวตลิ่งของสองข้างทางน้ำของที่เมืองท่าแขกบนถนนสิงคโปร์ครับสุดท้ายนี้ขอฝากกดติดตามกด Subscribe และกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ